My name is ไอ้หนุ่มหมวกแดงเชดเค
My name is ไอ้หนุ่มหมวกแดง Shout out to ช่องกอล์ฟคา It's my blood in hundred percent. It's my blood in hundred percent.
เฮ้ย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 
It's my blood hundred percent hundred percent.
เฮ้ยชีส แล้วผมอยู่ผมก๊อปไปฮะนะครับผมเดดเดดเดดดับเดเบดพาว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 เอ้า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 ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในช่อง GOLF BACK HEART วันนี้ผมก็จะมาดู บีทบ็อกทางบ้านนะครับผมหลังจากที่ผมโพสต์ในชุมชนว่าบีทบ็อกทางบ้าน อี พี สองมาแล้วครับรอบนี้ beat อะไรก็ได้เอาแบบโหดๆที่สุดของตัวเองเลยเหมือนเดิมเอาเป็นวิดีโอหรือไฟล์เสียงก็ได้เอาแบบฮาๆนะแล้วก็ส่งมาทางเพจนะครับผม เป็นรูปเออเขาเรียกอะไรแล้ววะอะไรวะอ๋อดีดีอะไรแล้ววะลืมแล้วลืมแล้วช่างมันเราก็มาดูกันดีกว่านะว่าส่งมากี่คนนะครับ รอบนี้น่าจะเยอะน่าดูนะครับผมเห็นยี่สิบ ยี่สิบเสียง ยี่สิบข้อความโอ้โห เยอะเกิน ไม่แน่ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผม โอเคนะผมมาฟังคนแรกกันดีกว่านะผมธีรพัฒน์ สวัสดีครับพี่ก๊อฟ ดีครับดีครับต่อไปครับดีครับดีครับ อ่าดีครับ เรามาดูคนสองกันดีกว่านะผมนัทนัทธนนท์ เอฟ เอ็ม เค อ่า เช็ค basic ให้หน่อยครับ ถ้ายังทันเอาไปลงบีทบ็อกทางบ้านก็ได้ครับไหนฟังดูดิ
โอเค basic
อืม โอเค snare ถือว่าแน่นนะครับผม ยืด โอ้โอโอโอสคูนะผมคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเต็มเลยเฮ้ย ที เค เค โอ้ยหยดน้ำเฮ้ยหยดน้ำเฮ้ย
มีสะดุดด้วย
มีสะดุดด้วย เฮ้ยยากนะเนี่ยใส่หยดน้ำไปด้วยนะ อุ้ยเบสแคนนอนเฮ้ยเบสแคนนอนเฮ้ย โอ้โหคอติกาโบเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมอืม
จบ
เฮ้ยจบจบ <laughs> อุ้ยไหนดูคลิปสองเลยดิ เฮ้ยรอบนี้ริบโลก็มาว่ะ ริบโลเบส เอ้ยเอ้ยโอเดโอเดเบสโอเดเบสเอ้ย
ไปต่อไม่ได้
เออโอเคครับเมื่อกี้มีเสียงโอดิเบตด้วยนะผมก็นึกว่าแบบเล่นโอดิเบตไลก็อตของไมเคเมื่อกี้ตกลงไม่ใช่นะผมถ้าทันเอาไปลงบีบ็อกทางบ้านก็ได้ครับทันครับ ทันครับทันครับอืมทันครับมาตอบกลับไปด้วยนะผม คนต่อไปนะผมเติ้ลนะครับ ฝากด้วยนะครับอ่าโอเคเติ้ลนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟผมก๊อฟเกรด A นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก๊อฟเกรด A นี่คือสไตล์น่าจะมาเหมือนผมแน่นอนไหนลองฟังดูสิ
สวัสดีครับอยู่กับผมก๊อฟเกรดเอวันนี้จะมา beatbox ให้พี่ก๊อฟแบ็คฮาร์ดนะครับ <coughs> เขาบอกขอโหดๆกับขอฮาๆจัดให้
เอ้ยจัดไปจัดไปเอ้ยจัดไป อุ้ยคลีนคลีน เยอะเยอะเยอะ
คอนติกลิปเบียนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีตู้ไรก่อน
<laughs> โอ้โห อืม เชดเค โอ้ เฮ้ยนี่ก๊อปเกรด A นี่ว่า คือก๊อปเกรด A แบบไม่ใช่ก๊อปอย่างเดียวคือแบบมีสไตล์ตัวเองใส่ด้วยนะผมเมื่อกี้แบบมีตีตีตู้ไลท์ก๊อตด้วยนะจากโอดิเบตไลท์ก๊อตคือตีตู้ไลท์ก๊อตนะผมสไตล์แบบ clean มากเลยนะครับ แบบสไตล์แบบคล้ายๆผมนิดหน่อยก็ไม่ได้นิดหน่อยก็มากอยู่นะครับ โคตรโหดนะครับเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่าอ่ะคอมเมนต์ก่อนดีกว่า ครับผม อ่าโอเค เรามาดูคนต่อไปนะผมธนพงศ์ ขำช้าง บีดได้สองวันมีดีแค่นี้ครับไม่เกี่ยวนะผมคือบีดกี่วันก็ได้คือก้าวส่งมาก็ ถือว่าเราแบบสุดยอดแล้วนะครับโอเคเรามาฟังกันเลยนะ let's go เฮ้ยมาดีแบ็กว่ะเฮ้ย เช็ดเช็ด เฮ้ยมีการมองกล้องด้วย โดนรักครับโดนรัก เช็ดเช็ด โอ้ของเขาเยอะจริงๆนะผมคนนี้ โอ้คือเขาบีดมาแค่สองวันเองนะครับคือสองวันได้ขนาดนี้แล้วสุดยอดมากเลยครับมีเสียงเกสแนอะไรแล้วนะครับคือฝึกต่อไปเรื่อยๆแล้วผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมน้องธนพงศ์ ขำช้างนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสู้ๆฝึกต่อไป โอเคเราดูคนต่อไปดีกว่านะครับสมบูรณ์เรายีปานะครับผมเฮ้ยสองคลิปเลยว่ะนี่แหละบีดที่ทุกคนจะต้องรู้จักเฮ้ย ทุกคนจะต้องรู้จักว่ะไหนฟังดูสิ เดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อะไรวะ เอ๊ะ อะไรวะเฮ้ย ไหนฟังอันสองดิ เฮ้ยคุ้นคุ้นว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันอันแรกมันคุ้นคุ้นกว่าว่ะไหนฟังมาดิอันแรกไหนไหน อ๋อโอเคผมเราดูคนต่อไปกันดีกว่านะผมทิติทัศน์ใช่ไหม โอเคนามสกุลอ่าอะไรสักอย่างแหละโอเคผมเราไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับพี่ชายรอลงใจจะขาด My name is ไอ้หนุ่มหมวกแดงเชดเค <laughs> มีการกดห้าตัวเองด้วยนะไหนฟังดูสิ
My name is ไอ้หนุ่มหมวกแดง Shout out to ช่องกอล์ฟคาร์ ไอเยนิโคเลียมไอเยนิโคเลียม ไอเยนิโคเลียม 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 เลียมเลียมเลียม เลียมเลียมเลียม เลียมเลียม
เดี๋ยวนะนี่นี่มันอะไรเนี่ย ลูกเสือเหรอเนี่ยใส่ชุดลูกเสือเลยเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่ามันเหมือนกับเอาเสื้อเสื้อธรรมดาแล้วมามาพันคอแบบนั้นแหละ
เลียมเลียมเลียม เฮียนิโคเลียม
เฮ้ยอินหวานว่ะเฮ้ย
เลียมเลียม
มาอินหวานก็มา
เลียมเลียมเลียม เลียมเลียม
เออ
It's my blood in hundred percent. It's my blood in hundred percent.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It's my blood hundred percent, hundred percent.
เฮ้ยชี โอ้
My name is eight four Faithful It's faithful It's faithful หลุดหลุดหลุด It's faithful It's faithful Faithful
โอ้ยสุดสุดสุด
Let's go.
โอ้
ว้า เช็ดเค
อุ้ย <laughs> ตอนท้ายนี่มันอะไรวะ <laughs> โอเคผมหลังจากที่ผมฟังมานะผมคือเขาแบบชอบเล่นเสียง lip roll ไม่ก็เสียง duck roll นะครับ เสียง duck roll เป็นเสียงแบบ control ยากมากเลยนะผมคือเขาแบบเล่นไปใน beat ตัวเองด้วยนะครับ คือไม่หลุดเลยนะ ก็ ฟังแล้วแบบขนลุกเลยนะครับผม โอเคผมคลิปก็ยาวมากแล้วนะผมก็สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสอง part นะผมถ้าใครอยากจะดูต่อก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ โอเคผมบ๊ายบายครับ